ด้วยความร่วมมือกันของเหล่าวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย พวกเราได้บรรลุในการสร้างนวัตกรรมในการซ่อมบำรุงรักษาลิฟต์ขึ้นไปอีกขั้น ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลิฟต์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นขณะหยุด มีการเคลื่อนไหว หรือกำลังขนส่งผู้โดยสารตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน และ 365 วันต่อปี เป็นการรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียดจากลิฟต์ของ Mitsubishi Electric ที่กำลังใช้งานอยู่ทั่วโลก สภาพปัจจุบันเป็นอย่างไร มีสัญญาณความผิดปกติหรือไม่ รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด เพื่อทำนายอนาคต การบำรุงรักษาลิฟต์ที่มอบความปลอดภัย ความอุ่นใจ และบริการที่ดีกว่าเพื่อปกป้องลิฟต์และผู้ใช้งาน นั่นคือ M's BRIDGE Remote Maintenance ระบบดูแลรักษาลิฟต์ทางไกล M's BRIDGE ตรวจสอบสถานะส่วนประกอบของอะไหล่ที่สำคัญ และระบบการทำงานหลักของลิฟต์ทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง รวมถึงปุ่มห้องโถง การทำงานของประตู ตำแหน่งและความเร็วของห้องโดยสาร ประสิทธิภาพการเบรก และอื่น ๆ เมื่อใดก็ตามที่พบสัญญาณของการทำงานผิดปกติ ฝ่ายงานบริการจะได้รับแจ้งโดยอัตโนมัติ ข้อมูลที่รวบรวมจากลิฟต์จะส่งมาและถูกวิเคราะห์ วิศวกรผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการฝึกอบรมขั้นสูง จะถูกส่งไปดำเนินการบำรุงรักษาอย่างทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดเหตุขัดข้อง ข้อมูลที่ถูกส่งมานั้นทำให้การบำรุงรักษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์ช่วยพัฒนาความพร้อมในการใช้งาน การบำรุงรักษาที่ไม่ต่อเนื่อง มักจะทำให้อายุการใช้งานของลิฟต์สั้นลง แต่การบำรุงรักษาที่สามารถคาดการณ์ได้ จะทำให้การดูแลมีความเหมาะสม มั่นใจได้ถึงการทำงานของลิฟต์ที่ยาวนานขึ้น คุณภาพดีขึ้น สะดวกสบายจากการใช้งานเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก M's BRIDGE จะตรวจสอบสถานะลิฟต์อย่างต่อเนื่อง ในกรณีพบการทำงานผิดปกติ ข้อมูลจะถูกส่งจากอุปกรณ์ไปยังฝ่ายบริการโดยอัตโนมัติ ด้วยข้อมูลเกี่ยวกับความผิดปกติดังกล่าว ฝ่ายบำรุงรักษาจะรีบไปที่ไซต์งานเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้และซ่อมแซมลิฟต์อย่างรวดเร็ว แม้ว่าตอนนี้สถานะการดำเนินงานและการซ่อมแซมลิฟต์จะยังไม่มีการแจ้งเตือนให้แก่ลูกค้า แต่ในขณะนี้ระบบสามารถยืนยันสถานะลิฟต์ได้ทันที ผ่านสมาร์ทโฟนหรือ PC ด้วยบริการ M's BRIDGE Mobile M's BRIDGE Mobile ช่วยให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบสถานะของลิฟต์ เช่น ลิฟต์กำลังทำงานอยู่ หรืออยู่ระหว่างการบำรุงรักษาอัตราการทำงาน และหยุดทำงานของอาคาร นอกจากนี้ระบบยังแจ้งเตือนเมื่อเกิดข้อผิดพลาด และรายงานสถานะความคืบหน้าให้ลูกค้าได้รับทราบ ด้วยบริการนี้ทำให้สามารถติดต่อผู้ให้บริการบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น การดูแลสุดล้ำนี้เป็นไปได้ด้วยฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งรวบรวมข้อมูลจากลิฟต์ทั่วโลก M's BRIDGE รวบรวมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อลดความเสี่ยง และเพิ่มความพร้อมในการใช้งานให้สูงสุด โดยทำหน้าที่เปรียบเหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้คนกับลิฟต์ ด้วยเทคโนโลยีของเรา จะทำให้ลิฟต์สามารถทำงานได้อย่างราบรื่น มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับสังคม